ทับฟ้าแฟมิลี่สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ที่ตลาดขนส่งเทศบาลอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับผม มาซื้อปลาดุกครับ
แล้วพอดีว่า
มื้อนี้ผมโทรมาสั่งปลาดุกอ้ายเลาไว้เด้อครับสามกิโลเพิ่นก็คั่วให้เสร็จสรรพฟักให้เรียบร้อย
ปลานิลโลจักบาทครับ
พร้อมประกอบอาหารครับผม แต่ยังบ่พร้อมทานเด้อครับ ตอนแรกผมก็ว่าสิผัดแต่มื้อวานนั่นล่ะครับ มื้อวานโทรมาหาอ้ายเลาอ้ายเลาว่าปลาดุกขาดตลาดเด้อครับบ่มีปลาดุก อันนี้ปลาดุกผมสั่งอ้ายเลาไว้สามกิโลโลละเจ็ดสิบบาทครับ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดต่ออ้ายเลาเหลือสองร้อยครับผม ได้มาแล้วก็มาจัดแจงใส่กระตารถ กระตากระเป๋าโดเรมอนครับผม ใส่ได้เบิดซุอย่างมื้อนี้ผมสิซื้อเมือมีปลาดุกสามกิโลกระชายแล้วก็พริกครับผม กระชายกับพริกอย่างละยี่สิบบาทไปออกเดินทางครับผมอีแดงลูกพ่อลุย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 อำเภอตะการเพิ่นกำลังเฮ็ดทางใหม่นะครับเพิ่นเฮ็ดอันนี้ใหม่ อันนี้จากบ้านผมมาอำเภอตะการก็สิประมาณ สิบเก้ากิโลครับผมผมก็ขี่มอไซค์แหล้วครับไปแต่ว่าผมก็มีแนวไปขายนำเลาะไปขายนำก็ ขากลับผมก็เลยซื้อของมาเฮ็ดขายครับผมสองสามมื้อมานี้พายุเข้าครับขากลับก็เปียกฝนแหน่นิดหน่อยแต่ก็บ่พอสิเปียกญ้อนปานใดดอกครับ อันนี้มาฮอดนาเลยเด้อครับอย่างที่บอกไว้เด้อครับผมย้ายครัวมาเฮ็ดกับข้าวอยู่นาแล้วครับ เฮ็ดแล้วอยู่นาเสร็จสรรพก็เอาเข้าไปส่งไปขายในบ้านครับ มาฮอดแล้วก็เทปลาดุกออกใส่กะละมังครับผมหลังจากนั้นก็ตักน้ำมาใส่ครับสามโอ สอง สามครับผมเพื่อล้างทำความสะอาดออกให้สะอาดสะอาดล้างน้ำคาวมันออกครับ ล้างน้ำคาวออกแล้วก็เอาไปพักพักแล้วก็ใส่แป้งครับผม แป้งทอดกรอบ ไอ้ผมทอดมาหลายยี่ห้อแล้วครับมียี่ห้อนี้ละดีกว่าหมู่แต่ว่าก็สิแพงแหน่จักหน่อย ทอดออกมานี่บ่ติดกระทะครับผมกรอบงามเหลืองอุยหุย ไอ้ใส่เบิดแล้วถุงหนึ่งครับอันนี้ถุงที่สองซื้อมาเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ว่าสิผัดบ่ได้ผัดก็เลยยกยอดมามื้อนี้ครับ ใส่ลงไปแป้งทอดกรอบแล้วก็ คนครับมนุษย์มนุษย์ถ้าพี่นี่ก็งอก็หักก็เบี้ยวตามสภาพแหล้วครับ ยังขาดผู้สนับสนุนอยู่เลยครับสำหรับทัพพี คนไปเรื่อยๆครับให้เข้ากันดีๆให้ แป้งมันติดกับอันนี้แต่ว่าก็บ่พอใจปานใดใส่ลงไปอีกครับนิดหน่อย หลายเติบพุ่นละ คนๆๆให้เข้ากันให้มัน รายการต่อไปอันนี้สิเป็นน้ำมันหมูเด้อครับที่ผมเจียวไว้แต่เทื่อก่อน ก็สิเอามาทอดไว้สำหรับทอดนี่ล่ะเฮ็ดกินได้เบิดทุกอย่างครับผมน้ำมันหมู เราก็ซื้อกากหมูมันหมูมาเจียวเอาน้ำมันก็ใส่ ตลับไว้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้มันสิแข็งแบบนี้นะครับเอามาละลายก็ ใส่กระทะคราวเดียวก็ละลายออกหลังจากนั้นก็เอา ปลามาทอดครับ เอาปลาดุกชุบแป้งลงไปทอดครับผม ทอดไว้โดนเติบพุ่นเดะจั่งสิกรอบ ก็โดนเติบอยู่ดอกให้มันกรอบมันเหลืองงามๆอีกอย่างหนึ่งที่เปลืองก็คือแก๊สนี่เด้อครับนี่นะครับผม ทอดแล้วแล้วก็สิกรอบเหลืองแบบนี้แหละครับ แป้งยี่ห้อนั่นล่ะดีอีหลีครับผม เพิ่นบ่ได้สนับสนับสนุนดอกแต่ว่าผมก็ว่ามันดี หลังจากนั้นก็มาซอยครับผมเครื่อง เขาเอิ้นว่าหยังนี่เครื่องเทศครับ กระชายพริก พริกแดงครับพริกแดงกระซอยกระชายกระซอยซอยใส่ถ้วยไว้แบบนี้นะครับ หรืออยากซอยใส่ๆก็แล้วแต่ท่านเด้อ อันตำใส่กันก็เผ็ดพอแห้งยังมาซอยตัวนี้ใส่อีกก็แฮ่งเผ็ดตอนซอยก็แสบมือ แสบอยู่นี่ฮอดมื้อเช้าพู้นเด้อครับอันตอนซอยพริกนี่ครับ บาดนี้จะมาเป็นตอนเครื่องเทศที่ตำครับผมอันนั้นเครื่องเทศที่หั่นที่ซอยก็สิมีตะไคร้กระเทียมแล้วก็พริกแห้งครับ ผมก็สิซอยตะไคร้ใส่นำบางคนเพิ่นก็บ่ใส่ตะไคร้ครับแต่ว่า ผมใส่ผมว่าของพวกนี้มันเป็นคล้ายๆอาหารป่ามันอยาก มีกลิ่นแหน่เราก็ต้องเฮ็ดให้มันรสจัดจ้านตอนตำใส่เกลือนำเด้อครับมันจั่งสิตำแหลกไวเพิ่นว่าเปิ้งเปิ้งเปิ้งอันนี้ตำด้วยครกหินนะครับครกหินนี่ผมซื้อมาแต่ชลบุรีพู้นก็ใส่พริกแกงครับพริกแกงนี่ผมซื้อมาเป็นกิโลเพราะว่าผมเฮ็ดดู๋เนาะผมซื้อเทื่อละซาวบาทบ่ทน นี่แล้วล่ะครับบาดนี้สิมี กระชายพริกแล้วก็ กะเพราใบมะกรูดครับผมข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเอามาวางตั้งข้างๆซื่อๆบ่ได้ใส่ หลังจากนั้นก็มาตั้งกระทะครับ ตั้งกระทะคนแหน่นิดหน่อย โคเล่โคเล่ฮ้อนฮ้อนจักหน่อยใส่เครื่องแกงเครื่องอันที่ที่ตำไว้ครับ กระเทียมพริกแห้ง ตะไคร้แล้วก็ พริกแกงครับ แล้วก็ไปคนคนคนให้มันแตกให้มัน ฮ้อนหอมๆจักหน่อย เอาปลาลงครับบาดนี้ ปลาดุกที่ทอดไว้เอาไปลงคลุกเคล้าให้เข้ากัน คนคนคนให้เครื่องนี้มันติดกับปลาครับ โอ้ยหน่อยโพดเอาใส่อีกจักหน่อย ให้เครื่องนี้มันติดกับปลาติดกับปลาเราก็ใส่กระชายใส่พริกใส่ใบ มะกรูดครับ แล้วก็คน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  ผมสิปรุงก่อนจั่งใส่น้ำเด้อครับถ้ามันบ่แห้งแรงก็สิ ใส่เครื่องปรุงก่อนแต่ว่าก็เติมน้ำจักหน่อยเพื่อบ่ให้มันแห้งบ่ให้มันติดบ่ให้มันไหม้นะครับปรุงปรุงปรุงก็ใส่ ซอสหอยนางรม ชูรส น้ำตาลน้ำปลา ส่ำนี้ล่ะครับแซ่บ ขาดบ่ได้เลยน้ำก้นครกครับแดงจึ่งครึ่งเทลงไป เทลงไปแล้วก็กะว่าให้มันเดือดจักหน่อยผักกะเพราใส่รุ่นหมู่ครับนี่กินผักกะเพราลงไปแล้วหอมห่วยๆบาดนี้ ทำส่ำนี้แล้วปรุงแซ่บ ปรุงแม้ว่าเป็นปรุงนี่ตอนเทลงปลาเขาครับบึ้ม ผมก็คิดว่าอยู่เดะว่าจักมื้อหนึ่งผมสิเฮ็ดผัดหลายๆแนวนี้แหละแล้วก็กินผู้เดียวมันสิเบิดบ่ บ่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับผัดไปเรื่อยๆสามกิโลผัดสามเทื่อครับหม้อแรกผ่านไปหม้อสองกำลังตามมาครับ นี่หม้อที่สองเทลงอีกสมทบกันไปบึ้ม สามกิโลผัด ได้ได้ผัดสามเทื่อ ผมก็สิตักขายถุงละสามสิบบาทครับ อ้าว หม้อที่สามบ่ได้ถ่ายเด้อครับมันค่ำแบตสิเบิดมาแล้วครับผมเต็มพาเขาเลยครับ ปลาดุกสามกิโล ราคาย่อมเยาเด้อครับ แต่ว่ารสชาติเกินราคา เพราะว่าที่ร้านเราใส่ผงชูรสแบบไม่ยั้งมือ <laughs> เต็มเต็มผ้าขาวแบบนี้แล้ว ตักใส่ถุง เอาไปส่งเอาไปขายครับ มีออเดอร์อยู่แล้ว สิบสองถุง มาเบิ่งกันเลยครับว่าสิตักได้จักถุงมื้อนี้ ปกติก็ตักสิได้อยู่ประมาณ สิบห้า สิบหก ถุง แล้วก็เหลือไว้กินนำเด้อครับ อุ้ย ปลาดุกแบบหลาย อ้าว ตักบักหลาตัก ตั้งใจหน่อยติ เฮ็ดหยังก็ได้ โอ้ หมอนี่เว้ย เบิ่งซื่อๆเด้อครับ บ่ต้องหัวซาผีบ้าคือผมดอก ตักเรียบร้อยเสร็จสรรพครับ มื้อนี้ได้ สิบเจ็ด ถุง มีออเดอร์อยู่ สิบสอง ถุง แล้วก็ไปขายนำครับ อ้าว มาแล้วก็ใส่กระตาครับ มัดกระตาใส่ท้าย เอาอันนี้มาใส่กระตาด้วยอีแดงครับ รถคู่ใจรถทำมาหากินผมนี่ล่ะ เอาอีหลีผมก็อยากเปิดร้านมีหน้าร้านเฮ็ดกับข้าวขายอยู่เด้อครับ แต่ว่าด้วยอาชีพที่ผมเฮ็ดมันก็มี มันเฮ็ดบ่ได้ครับ ผมก็ต้องให้เวลาว่าง เหลือเป็นเวลาว่างจั่งได้เฮ็ดขายครับ ถ้าบ่ว่างถ้ายามนั้นผมก็จั้นจ้อหมอมาผมก็เฮ็ดบ่ได้ บ่ได้อยู่เฝ้าอยู่เฮ็ดตลอด เอาครับผม เฮ็ดได้หลายอาชีพเอา เฮ็ดร้อยอาชีพ อาชีพละบาทก็ได้ร้อย ร้อยบาทแล้วตั่ว ไป เข้าไปส่งกับข้าวเพิ่นในบ้านครับ ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้าครับ ก็สิขี่รถตากฝนแหน่เล็กน้อย ที่นี่คือบ้านตะการ อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้ลูกค้าเจ้าแรกเด้อครับ เพิ่นบอกว่าถ้าเฮ็ดหยังป้าสิซื้อนำเจ้าตลอดเพิ่นว่า ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ชมเอ่ยโฉมงามอร่ามแท้ ชุบ สามสิบบาทครับ ครับผม ขอบคุณครับ มีใครอยู่ไหม เอากับข้าวมาส่งเรา มีผู้อยู่บ่
มันสั่ง
แม่น
บ่มีผู้อยู่แล้ว เอาไว้ติ
บ้านหลังนี้เพิ่นบ่อยู่บ้านเด้อครับ ห้อยไว้เลยเพิ่นว่า ห้อยไว้ก็ระวังแมวแหน่เด้อ อย่าห้อยสูงๆแหน่ ย้านแมวคาบไป คนสิบ่ได้กิน ผัดปลาดุกได้
วันนี้มีกับข้าวแล้ว
ค่ะ
ปูปลาตามพริก
งาผู้ใดกับป้าลงดี
เออปลาลูกชี
ครับผม พามาส่งครับ ขอบคุณครับ
ซื้อผัดปลาดุกนี่บ่ให้พ่อใหญ่กิน
เอาเมียเฮ็ดก็ขายเดี๋ยวนี้ซาวบาท
สองถุงห้าสิบบ่ได้บ่บ่
โอ้น้ำมันแพงแพงเบิดซุแนว
มันแพงอยู่ดอกทางแพง
อืม
ถ้าเลือกบ่มักหัวนะ
พัดอย่างนี้พัด
ผัดปลาดุก
ก็หรือว่าตาว่าตาย
เนี่ย
นี่สิ่งแล้ว เลขคือ เอาไปขอข้าแล้วเนี่ยคอย เลขมัน
แม่นหยังเกาะ
บอกเลขบอกมันมาก้อนจริงเลขว่ามันหกสองเลขว่าลุงว่าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ กับเจ็ดสี่แปดสี่เลขรุ่นแปดหาก็หา
เนี่ย ห่วย บ่มีเลยสิปานนี้
กับเจ็ดหาเจ็ดหาแปดหาก็หาเลขรุ่นนั้น
โถอยู่บ่
รู้เสียกูไม่เล่นไปต่อย
อ่า ครับผมขอบคุณครับ
หกสิบบาทยังบ่มีทอน
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณแม่สองถุงหกสิบ ห้าสิบบ่ได้อีหลีครับอันนี้พ่อใหญ่เลาก็เป็นลูกค้าประจำคือกันครับ
ผัดปลาดุกบ่พ่อใหญ่ มีกับข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินอะไรมา
ฮะ
ไม่กินน่ะ
มีแนวกินแล้วเนาะ
เมื่อวานเดี๋ยวเขาก็ลงหัว
ครับผม
โอ้ยอยากอยู่
<laughs> เอาไปอุ่น
ไม่กินได้นี่
เอาไปอุ่นกินมื้อเช้าติ
หมูหมูมาแล้วเลย
ครับผม
เพชรไว้แล้วที่เดือนนี่
เนี่ย
ก็พอ
โอ
การว่าว่านอนวันพ่อก็นอนนี่
้ ครับครับ
จะได้รักที่ให้ไว้เรา
อยู่ดีมีแฮงอยู่แต่ว่าปวดขาเจ็บเอวจักหน่อย
คนที่เห็นเลยนะ
เช้าให้เกี่ยวหญ้าแล้วเด้ เขาแต่น้ำไก่
มันเนี่ยก็ดีหรอ
อันไหนก็เลี้ยงดีๆ
โอ้ มันยอมพอจะพอเรียนเรามัน
โอ้ เนี่ย โอ้ยฝนตกค่ำแล้วพ่อใหญ่
คุยกันกับพ่อใหญ่เลาทีแรกเลาว่าเลามีกับข้าวแล้วครับ
อันไหนก็พ่อใหญ่
เว้าไปเว้ามาเลาคิดอยาก ไปหาเงินเหรียญมาซื้อ
จักบาทนี่
<laughs> ผัดปลาดุกกินแหล้วครับ อดบ่ได้ดอกเลาว่า
เก้าบาท
พ่อใหญ่อยากกินอยู่ว่าซั้น
พ่อแล้วตัวนี่สามสิบบาท
สามสิบบาทครับผมราคาย่อมเยา
พ่ออีกอีกอีก
รสชาติเกินราคา
เออครบแล้วสามสิบบาทขอบคุณครับ
ดีนะไอ้ยังล่ะ
ผัดปลาดุกได้
เนี่ย
แม่น สามสิบบาท
เดี๋ยวไม่มีแนวกินบ่
ครับผม
คือไม่คนที่รู้
ครับซองมึงอยู่หันนี่บ่เห็นไผ
เว้ากันอยู่ขายยังว่าคนจะตายไปถูกกัน
ไปเลยกายปุด หอยไปใช้ปลาคือยังตากฝน เอาผัดปลาดุกมานำ อยู่นี่ละ ลาสิไปใส่
เมื่อ
เมื่อใส่ เมื่อหาไผเมื่อไต่
ไอ้เมื่อเนี่ย
ฮะ จักบาท
สามสิบบาทครับ
อีหยังน่ะ
ผัดปลาดุกเผ็ดกินบ่ได้ดอก
เดี๋ยวแม่สิทอดไข่ให้
ขอบคุณครับ สองถุงหกสิบ ถ่ายแต่แยกข้องอยู่แล้วไปลง
กับผัวกับเมียกัน
แล้วจังสิอิ่ม
สองคนมันเดี๋ยวทายอ้าวทายเอาสวยงาม
สองคน
โอ้ยมาหาตายก็ได้ทวีต
ทายอยืดขนาดนั้นเดียวไม่ลงเนี่ย
หาเบิ่งดิ
ไอ้เสียกาแกเด้อจะเบิ่งก่อยซะก่อนแนว
หาเบิ่งดิขอบคุณครับ
เออ อามเลย
ปัดด่าแล้วค่ะ
อันอันอันนี้กกเสาเสานี่เสาวิเศษด้วยครับเสานี่
เอาไปหอยที่ไหนพี่
จอดจอดจอด จอดจอด
โค้งบ่
เฮ้ยเดี๋ยวสินำไปกันสั่น
อันนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งไว้เด้อครับ แต่ว่าเพิ่นไปนาเราแต่มา ที่แรกผมว่าสิกลับมาส่งใหม่ พ้อเพิ่นอยู่ทาง ผมเลยขี่รถนำเลาไปส่งอยู่บ้าน ต่อไปนี้พี่น้องสิได้พ้อบ้านหนึ่งมีผู้หนึ่งเด้อครับ บ้านผมก็มีแนวนี้แหละครับผู้หนึ่ง
แต่บ้านไหนพ่อใหญ่ แต่บ้านไหน
ลาบเป็ดบ่ขายลาบเป็ดบ่ยี่นี่
หลงทางบ่หรือว่าจังได
บ่ลาบเป็ดแม่มีบ่ลาบเป็ด
บ่มีแต่ลาบช้าง
และแล้วก็มาฮอดลูกค้าเจ้าสุดท้ายครับ อันนี้เพิ่นอยู่นาเด้อครับ เพิ่นให้มาส่งเพิ่น เพิ่นก็ซื้อนำประจำแหละครับ ว่าแต่สั่งหยัง แต่ว่าเพิ่นก็สั่งเทื่อละหลาย ผมก็มาส่งเลาประจำ อันนี้เพิ่นสั่งสามถุงครับ โอนเงินให้เรียบร้อย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณทุกถุงทุกออเดอร์เด้อครับ ทุกการสั่งจองทุกการติดตาม
ขอบคุณครับ
จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ติดตามให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ